สวัสดีสองวันใหม่ครับพี่น้อง เมื่อนี้ผ้าลงหน้าเซ่อีกแล้วนะครับผม เขตแถวบ้านตำบลพลเมืองของผมเองนะครับ โอ้ย เมืองบรรยากาศสวนของพี่ขึ้นลานเมืองพี่น้อง ตอนนี้กับผมก็ไอ้หนุ่มเบียดแดงนะครับมาป้าไปเพิ่นปีนั้นหมื่นห้า แล้วเพิ่นก็จังไปเอารถทีมงานเพิ่นมาเฮ็ดเป็นสวนของพริกนะครับบ้าน โอ้อลังการงานสร้าง เงินสองสามล้านพออยู่น้องพี่น้องขายพริกเบิดหนี เกือบยี่สิบไร่หมดแล้วครับ อ่ะเมื่อนี้เขาก็มาสองคันก็อาจารย์เหลื่อมแท็กเตอร์คือเก่าแต่ว่าลูกน้องเงินขับมานะครับ แต่ของรถก็บ่อยู่ดอกพี่น้องยักไปทางไหน เอาขายลงลาวมันแล้วอยู่ เอ็ม แปดแปด ก็สร้างเรียบก็ได้ห่อเขาห่อน้ำห่อเจียวมานำนะครับเมื่อนี้ที่ถมหนอง ถมหนองสะกินปลานะครับผม หนางานใหญ่ห้องปีครับ เหมาที่หาหมื่นหา หนางานเครื่องแสนครับ อ่านไว้ว่าต้องมีนะครับหามือ <laughs> เกือบอาทิตย์หนึ่งแหละพี่น้อง แต่เอาเป็นจริงเป็นจังหามือเหยียดๆนะสิแล้วนะครับ เพราะว่ามันขาดินสูง หน้าเซ่ครับพี่น้องพออเพิ่นซื้อไม่บอกครับ อันงานตัวเด็กก็เป็นห้องพอโรงเรียนมัธยมที่ผมไม่เคยเรียนนะครับ ผมเคยเป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นนี่แหละ เพิ่นเอาแมคโครมาเหมานะแมคโครเข้าห้องแปดหมื่นนะครับ แมคโครมันก็ต้องได้ใส่หกล้อถ้อยดินนะครับมันก็ตีเป็นงานคูณดีไปเลยแหละพี่น้อง แต่ว่ารถไถเฮาเฮาก็ขาดินลงไปใส่หมองมันต่ำมันก็ไล่ยาวได้นะครับ มันไล่ยาวได้มันก็เลยได้ก็เลยเหมาห้องไปหกหมื่นนะครับมันก็ต่อเหลือห้าหมื่นก็เลยขอกันอีกห้าพันก็เลยได้ห้าหมื่นห้านะครับ อ่ะแล้วไปหอดหนางานที่ท้ายให้เมืองพี่น้องขี่รถลงไปก็มันมีแต่หลุม แต่โศกน้ำโศกใน เอาหมุดปลาหมุดดงเข้ามาแล้วครับพี่น้องหน้าให้เดียวสี่หาไรคนละครับ เฮ็ดเป็นไห้ใหญ่ๆเลย มาหอดเลยครับพี่น้องโอ้ครับหนางานเนาะอยู่ทางล่างหมดครับ ลงไปทางใดดีเนาะ มันยังสิไปหอดได้ หนางานเนาะอยู่ไฮล่างสุดหมดครับติดเสเลย ครับบรรยากาศตรงไฮตรงหน้าโอ้สุดยอดเลย อันนี้ก็แมคโครนะครับเพิ่นเอาแมคโครมาเฮ็ดเบิดหมื่นกว่าบาท แมคโคร เอามาขุดตอไผ่เอามาขุดตอใหม่ออกนะครับ อ่ะแล้วจ้องไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าได้เฮ็ดหยังเนี่ย นะครับเจ้าของเพิ่นพอโรงเรียนผมโอ้ดูขนาดครับเราก็ได้ ตัดหญ้าเซ้ยอยู่บ้านรถไถแล้วก็มีนะครับ L สามหกศูนย์แปด เสากลม แขนโกง อ่ะ อ่ะมาฮอดแล้วพี่น้องหน้างานเฮาในมื้อนี้ นี่ครับขั้นแท้ขั้นนี่ก็สิเป็นขั้นที่เอาไว้นะครับ ส่วนหน้าสิเป็นให้ละหาไรให้เดียวนะครับนี่เริ่มจากให้นี่ไหลลงไปลุมหมดครับสุดหมด คือไปขาดินโน่นลงมาถมนะครับถมให้มันได้ระดับ บ่ให้น้ำเซ่น้ำพะโลดไหลเขาได้นะครับ ลามน้ำน้ำเซ่ยามน้ำออกแกงอย่างไรล่ะครับโอ้กอไผ่เขาก็เอาออกให้พี่น้องป๊าดโถ นี่นะครับสาหน่วยที่ถม โอ้กอไผ่เขาก็เอาออกไปให้แล้วคือดีแต่ว่า แมคโครเขาเอาออกให้แล้วครับกอไผ่ สุดจัดลายครับ นี่ครับเอาดินโน่นนี่แหละครับไล่ลงมาถม นี่โน่นนี่ก็ไหลยาวไปผุนครับ เอายังไงถ้าพี่น้องก็เงินหาหมื่นหาแล้วครับเกิดเบิ่งครับว่าหน่อยหรือหลาย <laughs> หน้าให้นี่ก็สูสีสีไรกว่าหาไรไปแล้วครับ อันแรกเขาต้องไปจ่อทางน้ำหากัดปลาก่อนนะครับจ่อทางน้ำลงไปลุมพุ่นละ น้องสาตัวนี้นะครับที่ถมหาดินโน่นนี่ลงไปเบิดเลยไหลไปหมดครับไกลๆหมดครับ ต่อใหม่ต่ออะไรเขาออกไปเบิดครับ ไล่ออกให้เบิดเลย เอา ผมบอกหลายใหญ่ห่างครับที่ทำการเริ่มปาดคลองน้ำคลองในไปก่อนครับพี่น้อง จานเหลื่อมก็เมื่อบ้านสองมือสามมือละวันนี้คือยังวันนี้ยินข่าวว่าสิมากินก้อยปลาน้ำอยู่ตัววันนี้ มากก็มาบ่มากก็เอารถไปขายตอนนะครับ เอาหลังจากเข้ายับใหญ่เจ้าที่เจ้าทางไม่จะนั่งท่อนี่แล้ว ก็เก็บตรงใหม่บอกปู่บอกง่ายแล้วเขาก็เริ่มทำการนะครับ บอกตัวงานนะครับ ผมสำหรับตัวผมเองทีมงานผมเองนะครับ มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ว่าผมนี่บอกตลอดนะครับงานหน่อยงานใหญ่แม่นบ่บอกในใจบีบแต่บอกแล้วก็ เก็บลงใหม่เราบอกก็ยังดีนะครับเฮาก็เพื่อความ เชื่อถือความปลอดภัยของเฮานะครับ ผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เนี่ยบ่เห็นก็มีจริงนะครับ เอาขั้นแรกผมเทในน้ำไปปาดคลองน้ำไหลลงไปสาหน่วยใหญ่ลุ่มหมดครับ ตอนนี้มันบังกกใหม่บังกอไผ่บ่เห็นหรอกพี่น้อง มือมันก็ไผ่ยังเต็มอยู่นะครับ พ่อมือมาเฮ็ดแม่โคไปเอาลงให้แต่พี่น้องโอ้ขอพูดหลายๆครับ เฮ็ดง่ายกูเก่า นี่ครับให้น้ำไม่ปาดคลองน้ำผมก็สิหมางคู่นี่ลงถมไปเรื่อยนะครับให้น้ำมันไหลลงไปสระหน่อยนั่น แล้วน้ำนี่ก็สิแห้ง ปลาก็สิลอยก็สิเห็นนะครับปลาก็สิฟูขึ้นมา สิพอได้กินอยู่ว่าจักพี่น้องน้องก็คือจังน้ำมีหลายแน่อยู่ครับ ครับงานเฮามันก็พี่น้องบางคนก็อาจจะบ่เข้าใจนะครับคือตอนนี้ โซนที่รถจอดอยู่นี่มันสูงเบิดแถวเบิดแถบนะครับมันเป็นหิมซี่ คือน้ำบ่ถึงจักเทื่อยังไงซะพี่น้องแต่ว่าม่วนในน้ำท่วมเบิดขับบาดมันต่ำแห้ง ความต้องการของเจ้าของหน้าเราก็อยากให้มั่งขั้นคู่ใหญ่นี่ลงไปถม ให้มันต่ำเอาเฮ็ดเป็นไฮเดียวได้พี่น้องสี่ถึงหาไรนี่แหละ ให้บักใหญ่เออเติร์เลยแหละครับ กอพงกอไผ่กอใหม่นี่เอาออกให้เบิดครับ กอใหม่หน่อยกอใหม่ใหญ่ บ่ออกแต่ก็จิกครับทั้งนั้นตัวนี้ก็มีโพ่นพอได้ตำดินอยู่ดอกหน่วยหนึ่ง ใครดอกรถแปดแปดเพิ่นแห้งอยู่ครับ เอาเริ่มไปรูปเป็นหลังได้ทายต่อต่อกันให้เมืองนะพี่น้องเด้อ ยาวกันครับ สวยล่ะ หอยมันแนวอะไรเยอะกว่านี่ บอกไว้ต้องมาจ่อปองหน้ามาเอารถมาติดลมไว้ล่ะพี่น้อง เอ้ย นี่นี่ครับนี่เนี่ยเห็นเลยพี่น้องนะงานเฮา คือเอาดินม้วนนี่ลงมาถมให้ต่ำเลยครับถมหมดเลย มอหน่อยนะครับพี่น้องงานตัวนี้ เกิดว่าซีหามือน่าจะมีครับขั้นบ่ว่าไกล <laughs> งานไงกะ ก็ดีก็บ่มีนะครับแต่ว่าก็โดนๆพอเทื่อครับเนี่ยนี่มันก็อ่านยากก็งานหน่อยนะครับสู่งานละหมื่นหาสองหมื่นบ่ได้แต่ว่า มันมีเห็นก็ดีนะครับมันเห็นเงินเป็นก้อน เดี๋ยวเขาก็เคยพอกันแหละครับส่วนมากก็เบิดหมื่นก็เห็นได้สี่หมื่นสี่หมื่นหานะครับที่เคยเห็นมา โดนเทื่อที่มีเนี่ยนี่มาเฮ็ดนะครับ อ่ะเอาลูกน้องขึ้นก่อน จะได้เก็บปลาแล้วครับ เพิ่นเอาหางเขาเขาเพิ่นไถให้รุดดินนะ
มีแต่รถบ่ มันก็รถบ่ไป
ซื้อล้อใหญ่มาใส่ที่น่ะ